ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่ หลังจากที่สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของหลินเทียนแล้ว เหล่าศิษย์ของสำนักนิรันดร์ทั้งหลาย ต่างก็พากันแสดงสีหน้าตื่นเต้นออกมา ท่านราชันอมตะมาแล้ว สังหารพวกมันให้หมดเลย ฆ่าพวกมัน เหล่าผู้คนได้พากันส่งเสียงออกมา ในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่ผู้เชี่ยวชาญกองกำลังต่อต้าน ที่อยู่ภายในสวรรค์ชั้นนี้ ต่างก็พากันหันมองไปทางหลินเทียน ด้วยสีหน้าที่ตื่นเต้นเหมือนเหมือนกัน พวกเขารู้ดีว่าหลินเทียนเป็นกองกำลังฝ่ายเดียวกัน และยังเป็นเจ้าสำนักนิรันดร์ผู้ซึ่งหยุดความโกลาหลไว้ได้ด้วยความแข็งแกร่งที่ไร้เทียมทาน ดังนั้นการมาของหลินเทียนในครั้งนี้ จึงทำให้จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของพวกเขาเพิ่มสูงขึ้นยิ่งกว่าเก่า ฆ่ามัน ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายพากันส่งเสียงคำรามออกมา พร้อมกับเปิดฉากโจมตีเข้าใส่ด้วยพลังทำลายที่มากขึ้นกว่าเก่า หลินเทียนได้อยู่กลางฟากฟ้า ก็ได้กวาดสายตามองออกไปยังเหล่ากองกำลังที่กำลังเผชิญหน้ากับศัตรูด้วยดวงตาที่เปล่งประกายออกมา บุ้ม มันเป็นตอนนี้เองที่กลิ่นอายมโลกอันหนักหน่วงได้ระเบิดออกมา หลินเทียนได้หันมองออกไปด้วยสายตาที่เปล่งประกายออกมาอย่างเย็นเยือก ราชายมโลก เขาได้พุ่งตามเส้นทางกลิ่นอายนี้ออกไปอย่างไม่รอช้า ไม่นานเขาก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของภูเขาลูกใหญ่ลูกหนึ่ง เมื่อมองออกไปแล้วก็ได้พบกับทะเลเลือดและกองซากศพมากมาย ซึ่งเหนือกองซากศพเหล่านี้ยังมีชายชราที่ส่งกลิ่นอายมโลกอันรุนแรงออกมา และกำลังถูกล้อมรอบไปด้วยข่ายอาคมสังหารอันทรงพลัง ไอ้พวกมดปวก คิดจริงๆหรือว่าของพวกนี้จะสามารถขวางทางข้าได้ อีกเดี๋ยวข้าจะฉีกพวกเจ้าออกเป็นชิ้นๆ ชายชราได้ส่งเสียงคำรามออกมาด้วยสายตาที่เย็นเยือก ซึ่งเขาเป็นราชายมโลกที่อยู่ในเขตแดนกึ่งเจ้าแห่งสวรรค์ กลิ่นอายของจักรพรรดิอันทรงพลังได้ระเบิดออกมา และทำลายข่ายอาคมทั้งหลายลงทันที มันถือเป็นกลิ่นอายของจักรพรรดิที่ทรงพลังจนไม่สามารถต้านทานได้ อย่าได้อวดดีไปหน่อยเลย ท่านราชาอมตะของพวกเราได้มาถึงสวรรค์ชั้นนี้แล้ว ท่านจะต้องสังหารเจ้าแน่ๆ ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนกึ่งจักรพรรดิได้ส่งเสียงออกมา ร่างกายของชายคนนี้ได้อาบไปด้วยเลือดก็จริง แต่กลับมีสายตาที่แน่วแน่และไม่เกรงกลัวแม้แต่น้อย พลางส่งพลังลงไปยังข่ายอาคมสังหาร และสร้างพลังทำลายที่น่าสะพรึงกลัวกลับขึ้นมา มันเป็นข่ายอาคมสังหารอนันตการที่หลินเทียนเป็นคนวางเอาไว้ โดยมีกึ่งจักรพรรดิเป็นผู้ถือครอง และใช้งานมันโดยการอาศัยการประสานพลังของเหล่าศิษย์สำนัก ซึ่งทำให้สามารถจำกัดการเคลื่อนไหวของกึ่งเจ้าแห่งสวรรค์เอาไว้ได้ บุ้ม ข่ายอาคมสังหารอันธการนี้ยังไม่สมบูรณ์ก็จริงแต่พลังทำลายที่ส่งออกมาถือได้ว่าไร้เทียมทานเป็นอย่างมากเพราะมันสามารถสังหารได้แม้กระทั่งจักรพรรดิโกลาหลระดับที่เก้าอย่างไรก็ตามพลังทำลายของมันอาจจะแข็งแกร่งก็จริงแต่มันก็ยังไม่เพียงพอจะสังหารกึ่งเจ้าสวรรค์ลงได้ ไอ้พวกมดปวกชายชราได้ส่งเสียงกู่ร้องออกมาอย่างเย็นชาพลางระเบิดคลื่นพลังออกไปรอบทิศทางหลังจากนั้นเองที่ข่ายอาคมทั้งหลายเริ่มพังทลายลงอย่างรวดเร็ว ไอ้พวกเผ่าพันธุ์ชั้นต่ำกล้าตั้งตนเป็นศัตรูกับข้างั้นหรือข้าจะสังหารพวกเจ้าให้หมดเลยชายชราผู้นี้ได้ส่งเสียงอันเย็นเยือกออกมา บุ้ม ร่างกายของเขาได้ระเบิดกลิ่นอายมโลกอันเข้มข้นออกมาพร้อมทั้งกวาดออกไปทางเหล่าศิษย์ของสำนักนิรันดร์มันเป็นคลื่นพลังที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากแต่มันก็เป็นตอนนี้เองที่คลื่นกระบี่อันทรงพลังได้พุ่งผ่านอากาศเข้ามาและอัดเข้าใส่คลื่นพลังงานยมโลกจนแหลกสลายหายไปโดยทันที ใครกันสีหน้าของชายชราได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงพร้อมทั้งหันมองออกไปยังทิศทางของคลื่นกระบี่ที่พุ่งเข้ามาสายตาของเหล่าศิษย์สำนักนิรันดร์ต่างก็พากันหันมองออกไปและอดแสดงสีหน้ามีความสุขออกมาไม่ได้หลังจากที่พวกเขาได้มองเห็นร่างของหลินเทียน ท่านราชันอมตะศิษย์สำนักนิรันดร์ได้พากันส่งเสียงออกมาอย่างตื่นเต้นเพราะว่าเจ้าสำนักของพวกเขาได้มาถึงแล้ว หลินเทียนได้ก้าวเดินออกไปพลางหันมองไปยังเหล่าศิษย์พร้อมทั้งพูดขึ้นมาว่าทำได้ดีมากหากไม่ได้เป็นเพราะคนเหล่านี้แล้วล่ะก็สถานที่แห่งนี้คงจะถูกทำลายลงไปนานแล้วและมันจะส่งผลให้มีผู้เคราะห์ร้ายเพิ่มมากขึ้นเพราะถึงอย่างไรตัวตนระดับกึ่งเจ้าสวรรค์เองก็แข็งแกร่งไม่ธรรมดาและหลายคนได้รับบาดเจ็บสาหัสดังนั้นเขาจึงได้โบกมือเพื่อส่งประกายแสงสีทองออกไป วินาทีที่ประกายแสงได้ตกกระทบลงร่างของเหล่าศิษย์ทั้งหลายมันก็ช่วยฟื้นฟูอาการบาดเจ็บให้กับพวกเขาอย่างรวดเร็ว ขอบคุณท่านราชันอมตะเหล่าศิษย์ทั้งหลายพากันส่งเสียงออกมาด้วยความตื่นเต้น หลินเทียนพยักหน้าให้กับพวกเขาก่อนจะหันมาออกไปยังกึ่งเจ้าสวรรค์พร้อมทั้งก้าวเดินออกไปโดยทันที เป็นเจ้ากายสังสารวัฏวินาทีแรกที่ชายชราเห็นร่างของหลินเทียนก็ได้ส่งเสียงกัดฟันออกมาพร้อมกับพูดออกมาด้วยสีหน้าที่ดุร้าย เป้าหมายในการมาของพวกเขาครั้งนี้เพื่อจับตัวของหลินเทียนกลับไปแถมหลินเทียนเองยังเคยก่อวีรกรรมเอาไว้มากมายอย่างการชักนำทันสวรรค์เข้าไปที่เมืองหลวงของพวกเขา คิดว่าหลังจากที่ทำลายทางเชื่อมต่อแล้วเจ้าว่าพวกเราจะข้ามมาไม่ได้งั้นหรือน่าหัวเราะชายชราผู้นี้ได้ส่งเสียงออกมาพลางพูดต่อว่าระหว่างที่ขุดช่องว่างนั้นบรรพบุรุษสูงสุดของพวกเราก็ได้ขุดช่องว่างอีกที่หนึ่งในเวลาเดียวกันการกระทำของเจ้ามันจึงได้เปล่าประโยชน์ชายชราได้ส่งเสียงที่ผสมผสานไปด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยออกมา หลินเทียนได้หันมาออกไปเล็กน้อยพร้อมทั้งพูดออกไปและปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของอีกฝ่ายในชั่วพริบตา นี่จึงทำให้สีหน้าของอีกฝ่ายพลันเปลี่ยนไปอย่างมากพลางส่งเสียงอุทานออกมาว่าเจ้า หลินเทียนได้โบกมือตบอัดไปหน้าของอีกฝ่ายจนทำให้อีกฝ่ายปลิวออกไปไกล อีกฝ่ายถึงกับกากเลือดออกมาคำโต ก่อนที่จะพยุงร่างกลับขึ้นมาพลางหันมองไปทางหลินเทียนด้วยสายตาที่โกรธจัด สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกตกตะลึงที่สุดคือ เขาที่มีระดับพลังสูงกว่าหลินเทียน แต่กลับไม่สามารถมองตามการเคลื่อนไหวของหลินเทียนได้ทันเลยแม้แต่น้อย แถมยังถูกตบหน้าเขาอย่างจัง เขาได้ส่งเสียงคำรามที่ผสมผสานไปด้วยจิตสังหารอันเข้มข้นออกมา แล้วพูดออกมาว่า นี่เจ้า เพียเสียงตบดังสนั่นหวั่นไหวได้ถูกส่งออกมาอีกครั้ง ร่างกายของชายชราได้ลอยเคว้งออกไปไกล ก่อนที่จะกระแทกเข้ากับพื้นที่ที่อยู่ห่างออกไป และทำให้ฟันหลายซี่กระเด็นกระดอนออกไปทั่ว แข็งแกร่งมาก ท่านราชันอมตะแข็งแกร่งจริงๆ กึ่งเจ้าสวรรค์ที่อวดเก่งกลับถูกตบจนปลิวออกไปติดๆกันถึงสองครั้ง ด้วยสภาพที่ไม่ต่างไปจากไส้เดือนดิน นี่มันทำให้เหล่าศิษย์พากันแสดงสีหน้าที่ตื่นเต้นออกมาทันที ชายชราได้ส่งเสียงร้องคำรามออกมาอย่างดัง พลางกระโจนออกมา เจ้ามนุษย์ ข้าจะสังหารเจ้าให้จงได้ การที่หลินเทียนตบหน้ามันซ้ำๆแบบนี้ถึงสองครั้ง ก็ทำให้มันแสดงสีหน้าที่ดุร้ายยิ่งกว่าเก่าขึ้นมา พร้อมทั้งสังเวยอาวุธสวรรค์ขั้นกลางออกมา และฟาดฟันออกไปอย่างไม่ปราณี นี่จึงทำให้มิติโดยรอบถึงกับแหลกสลายไปโดยทันที หลินเทียนได้หันมาออกไปเล็กน้อย ด้วยสีหน้าที่ราบเรียบ ก่อนที่เขาจะก้าวเดินออกไป พร้อมทั้งปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของอีกฝ่ายอีกครั้ง เขายกมือขึ้น พร้อมทั้งหมุนวนทักษะควบคุมอาวุธ ก่อนที่เขาจะช่วงชิงอาวุธในมือของอีกฝ่ายมา แล้วเหวี่ยงตบออกไปด้วยฝ่ามือที่รุนแรงกว่าเก่า เสียงตบดังกึกก้องได้ถูกส่งออกมา ระหว่างที่ร่างของชายชราได้ลอยเคว้งออกไปไกล ด้วยสภาพที่โชกไปด้วยเลือด เจ้านี่มัน ใช้เวลาอยู่ชั่วครู่หนึ่ง ก่อนที่มันจะพยุงตัวเองกลับขึ้นมาได้ พร้อมทั้งสีหน้าที่เปลี่ยนแปลงไป กลายเป็นหวาดหวั่น หลังจากที่ถูกตบซ้ำๆอยู่หลายครั้ง แถมอาวุธสวรรค์ยังถูกช่วงชิงไปซึ่งซึ่งหน้า ซึ่งทำให้เขาพลันตระหนักได้ดีว่า หลินเทียนน่ากลัวถึงขั้น สามารถสังหารเขาได้อย่างง่ายๆ เขาอดก้าวถอยกลับไปไม่ได้ พลางหันหลังและพุ่งหนีไปอย่างไม่รอช้า สิ่งเดียวที่เขาคิดได้หลังจากที่สัมผัสถึงพลังของหลินเทียนได้ คือการหนีออกไปให้เร็วที่สุดก็เท่านั้น เสียงพุ่งผ่านอากาศได้ถูกส่งออกมา ขณะที่ชายชราพุ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว หลินเทียนได้หันมาออกไป พร้อมทั้งโบกมือและสังเวยวงเวทยินหยาง เพื่อลบตาประทับวิญญาณของอีกฝ่าย ออกจากอาวุธ และประทับตาของตัวเองลงไป พลางฟาดฟันขึ้นกระบี่อันทรงพลังออกไป เข้าใส่ทางชายชราที่กำลังพุ่งหนี ฟุบ ชายชราได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมา ระหว่างที่คลื่นกระบี่อันทรงพลังได้พุ่งผ่านอากาศออกไป ทะลวงผ่านหน้าอกของอีกฝ่าย ก่อนที่ร่างของมันจะระเบิดออกเป็นชิ้นๆ หลังจากนั้นเขาก็ได้ก้าวถอยออกไป พร้อมทั้งโบกมือซัดเอาวงเวทอัดเข้าใส่ดวงวิญญาณของมัน ที่กำลังพยายามจะหนีออกไป เมตตาด้วย ฟุบ แน่นอนว่าเขาไม่มีทางปราณีต่อศัตรูอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงได้บดขยี้ดวงวิญญาณของมัน จนแหลกสลายหายไปในทันที ตกตายลงอย่างสมบูรณ์ แข็งแกร่งจริงๆ เหล่าศิษย์สำนักนิรันดร์ได้แต่ส่งเสียงโห่ร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น หลินเทียนได้ยินอยู่บนฟากฟ้า ได้หันมองไปยังเหล่าศิษย์ทั้งหลาย พร้อมทั้งพูดขึ้นมาว่า จงไปร่วมรบกับจุดอื่นๆ ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากขุมพลังอื่นๆ เพื่อสังหารเผ่ายมโลกที่เหลือให้หมดลง ขอรับ เหล่าศิษย์พากันส่งเสียงตอบรับกลับไป ก่อนจะเหาะออกไปด้วยใบหน้าที่ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เมื่อมองไปทางศิษย์ที่กำลังจากไปแล้ว หลินเทียนก็ได้หันมองไปทางเสี่ยวไท่ซู แล้วพูดออกมาว่า เจ้าหนู เราแบ่งหน้าที่กันดีกว่า เจ้ารับหน้าที่จัดการตั้งแต่สวรรค์ชั้นที่เจ็ดลงไปจนถึงชั้นที่ห้า ข้าจะสังหารกึ่งจ้างสวรรค์ที่เหลือในสวรรค์ชั้นที่สี่จนถึงชั้นที่หนึ่ง